เข้ามหา
ยีสต์โปรตีน โปรตีนจุลินชีพผสมอาหารสัตว์เสริมโปรตีนในอาหารสัตว์ ยีสต์โปรตีนคุณต้องมีเพื่อวิตามินเพื่อแร่ธาตุ ที่สมบูรณ์แบบ โปรตีนอะมิโนอยู่ในยีสต์โปรตีน สัตว์บก หนึ่งช้อนชาต่ออาหารหนึ่งกิโล สัตว์น้ำ หนึ่งช้อนโต๊ะต่ออาหารหนึ่งกิโล ตวงอาหาร สิบกิโล
ประชาชน ที่ยังไม่มีอันจะกิน
รอการผสม ในภาชนะที่เหมาะสม
จากบ้านมา
เทอาหาร สิบกิโล ตวงยีสต์โปรตีนจุลินชีพ เพิ่มโปรตีนในอาหารสัตว์ ลงไป สิบ ช้อนโต๊ะเพื่อสัตว์น้ำ
สร้างตัวปลดหนี้ปลดสิน
แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันในรอบแรก
ไหล โสมกายลดลงสู่ดิน
โปรตีนจุลินชีพผสมอาหารสัตว์ ยีสต์โปรตีน
พลิกฟื้นพื้นดินบ้านเรา
หลังจากนั้นเพิ่มหัวเชื้อ เอ พี พี โปรไบโอติก
ได้มา
คลุกเคล้าให้เข้ากัน อาหารนิ่มสารอาหารครบ
เรียนแทบตายสี่ปี
พร้อมเสิร์ฟ ให้กับกุ้งและปลา
ประสบการณ์
นี่คืออาหารที่คลุกโปรตีนพร้อมเสิร์ฟมิสเตอร์เกษตร